กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็พบกับผมนาย MR Zeus TV นะ และวันนี้ผมก็จะพามาทำมาสคอตตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักของโปรไฟล์ channel เรานะครับ ที่ผมทำเลยนะครับ โอเค ก็ อย่างแรกนะ เราต้องมีแอปทำ ไม่ใช่ อันนี้กดออกก่อนนะ โอเค มันก็แอปนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยแอปนี้ครับ เรียงตามเลยนะครับ เรียงตามแอปเลย โอเค โอเค เราไปก่อนนะ เดี๋ยว อาร์ วี เดี๋ยวผมมา อันนี้ให้ทีหลังนะครับ โอเค แล้วก็แอปนี้ครับ โอเค เราไปเริ่มที่แอปแรกครับ แบบ เป็นแอปสร้างการ์ตูนนะฮะ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงนิดหน่อยนะ โอเค แอปสร้างการ์ตูนนะ อย่างนี้นะครับ เขาก็จะสอนเรานะครับ อะไรอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นนะ โอเค นี่ฮะ ก็จะเลือกได้หลายรูปนะครับ โอเค อันนี้ก็โหมดต่อสู้นะครับ มันเป็นอะไรนะ ที่อะไรวะ แอปทำการ์ตูนที่สามารถ อันนี้ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เขาก็จะให้เราสร้างตัวการ์ตูนได้เลยนะครับ โอเค เราต้องต้องกดกลับไปก่อนนะครับ นี่ครับ สมมุติผมจะสร้างตัวละครตัวนี้ใหม่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะได้คุ้มๆหน่อยนะ แล้วก็สุ่มตรงนี้ครับ มีหนึ่งร้อยเพชรให้เรานะ จัดเลยครับ เพราะว่าเพชรมันหาง่ายมาก โอเค มันก็จะมีสัตว์เลี้ยงเท่ๆนะให้เรานะครับ โอเค กดข้ามมาเลยนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงเท่ๆก็มีเยอะแยะนะฮะ แต่เราอย่าไปสนครับ นี่ครับ จุดเด่นนะครับ จัดครับ เป็นคูปองอันดับห้าดาวนะครับ โอเค ได้ตัวนี้นะฮะ ช่างมันครับ โอเค เราไปสร้างตัวการ์ตูนกันเลยดีกว่านะ ที่เรา <coughs> ที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ เรามาสร้างตัวการ์ตูนกันเลยอะ ก็เป็นตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมสร้างตัวนี้เลย ก็ปรับเป็น ปานกลางนะ อันนี้ก็ท่าต่างๆนะครับ แต่ผมที่เราทำท่านี้ครับ มาจะทำท่านี้ดีกว่านะครับ ก็เลือกท่าได้เลยนะครับ แต่ส่วนมากที่ผมใช้นะ ก็เป็นท่านี้นะครับ อ่านจากรูปโปรไฟล์ก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ โอเคนะ แล้วก็ไปเลือกที่ทรงผมครับ โทนผมจะเป็นโทนสีฟ้านะครับ เราก็ต้อง ว่าทำไมหน้ามันอับปีเงี้ย โอเค นี่ก็โหดเกินนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เอาตัวนี้เป็นตัวโครงแบบแล้วกันนะครับ โอเค นี่ครับ ถ้า ก็อย่างแรกนะครับ ทรงผมเป็นทรงสีฟ้านะครับ ก็เราจะมาเลือกส่วนหัวก่อนนะครับ ก็เอาที่ตัวชอบเลยนะครับ ผมก็จะชอบไหนนะ ทรงผมที่ผมเลือกนะครับ ของผมผมมันจะเป็นทรงผมเรียบๆนะครับ ก็ใครที่ชอบแนว dark side ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แนวแบบมืดมนนะฮะ อะไรประมาณนี้ ไหนหน้าทรงผมของผมนะครับ เออจำไม่ได้ละ เอาเป็นว่า อันนี้แล้วกัน ผมชอบอันนี้นะครับ นี่ อันนี้ อันนี้ผมผมนะ แต่ผมชอบอันนี้ สวยสวยดีนะครับ ก็ตาผมสีฟ้านะครับ ผมก็จะเอาแบบเปลี่ยนเลย โอเค นี่ก็จะเป็นแบบ ต่างๆนะครับ ก็ตานะครับ ตาผมจะเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ มันดูแบบโอเคนะ ข้างซ้ายนะก็เป็นสีฟ้า ข้างขวาจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ผมว่า นี้เปลี่ยนเป็นตาแบบอื่นเนี่ย แบบไหนดี แบบนี้แล้วกัน ไม่เอาดีกว่าไม่เท่ ก็เราจะเลือก ตาตาก็มีเยอะอยู่นะ แบบนี้ก็เท่นะ ผมว่า ก็สวยนะ แต่ผมไม่ชอบเนี่ย ก็จะ แบบนี้ก็มีนะ ก็เท่ไปอีกแบบนะ ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ ผมยังหาตาที่ผมชอบไม่ได้ แบบนี้แหละ ผมว่าเข้าสุดละ ก็เข้าไปที่ปากครับ ก็ อันนี้ก็จะล็อก ทำไมมันล็อกล่ะ ไม่รู้นะครับ โอเค โอเค ผมว่าจะปากแบบนี้นั่น โอ้โห แก้แก้มแดงด้วย ผมเป็นคนที่ใส่แว่นนะ แต่ตัวการ์ตูนของผม ผมว่าจะไม่เอาใส่แว่นดีกว่า ไม่ ไม่แบบนี้ไม่เท่เลย มันไม่มีแว่นสวยๆเลยนะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับ โอเคไม่มีนะครับ เป็นเป็นรักของเธอนะอย่าไปสนใจนะ แป๊บนึงนะครับโอเค โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงนี้ก็ ไปกันเลยนะครับที่เสื้อผ้านะครับ ผมก็จะเป็นแนวสีฟ้าเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมชอบสีฟ้านะ อืมสีฟ้าผมหายไปไหนนะ ที่ผมใช้จะเป็นประจำนะก็จะเป็น ไหนหนอ จำไม่ได้แล้ว เออลืมง่ายดีเนาะ ไม่ใช่ลายนี้นะครับ อืมลายนี้ครับ เอิมทำไมตัวผมมีหนวดได้ล่ะ อ๋อไม่ใช่แล้วนะครับ โอเค ตัวเราต้องเท่นะฮะไม่มีหนวดครับต้องไม่มีหนวด ก็เป็นปีกอะครับไม่เอาดีกว่านะเพราะมันจะดูเกะกะหรือเปล่า เอาค่าเราข้ามไม่ได้ที่หมวกครับ หูฟังครับ ฟังเป็นสิ่งจำเป็นนะ คือเรามีถือดาบจะใส่หูฟังทำไมนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ โอเคหูฟังของผมนี่จะเป็นอันนี้ ไม่ไม่เข้าเลย แบบยังไงดี แบบนี้ลาน โอเคนะผมจะดูไปเรื่อยๆนะ ก็น่าจะแค่นี้แหละเนาะ ก็ ไปที่อาวุธครับ มือซ้ายนะผมจะเอาเป็นอาวุธปืนนะครับ หรือว่าอาวุธอะไรที่มันเล็กๆนะครับ เป็นสีฟ้านะครับอันนี้ก็ใหญ่เกินนะ อีโต้นี้ก็ไม่เหมาะนะครับ เป็นปืนจะเหมาะมากกว่านะครับ อืมก็ ตรงนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะครับมัดของแต่ละตัวก็แบบจะเอาเท่ๆอะไรประมาณนี้นะก็มันก็ ไม่ได้นะครับก็เพราะว่ามัน ก็แล้วแต่คนนะครับ เอออันนี้ผมจะเอาเป็นอันนี้นะผมชอบส่วนตัวนะส่วนตัวนะ โอเคเป็นสีฟ้านะครับ แต่เป็นปืนปืนผมขอเป็นสี สี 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 สีแดงแล้วกัน แล้วก็อันนี้กลายเป็น ผ้าคลุมนะครับ จะเอาดีหรือเปล่า ก็เอาเพื่อความเท่ จริงๆก็เอาเพื่อความเท่ได้นะ แต่ว่ามัน จะดูเกะกะไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน มันจะดูเกะกะหรือเปล่านะ ยอกาวหางนะครับ นารูโตะก็มาครับ โอ้โห ก็ถ้าผมหาอะไรมาเหมาะกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่เหมาะนะ อืม แบ๊วเกินไปอ่ะ ทางที่ดีไม่ใส่เลยดีกว่านะครับ มันจะดีกว่านะฮะ โอเค แค่นี้แล้วก็ปรับเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าตัวเรามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสีเขียวนะครับ ก็ต่อมานะได้จะทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ปรับไปที่ ภาพนะครับ ไม่ใช่ครับ นี่นะครับ ก็เป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ตรงกลางนะ ยืนตรงกลางแบบนี้นะครับ ภาพพื้นหลังเอาเป็นสีเขียวนะครับ เพื่อจะให้ตัดต่อได้ง่าย ก็ความก็ต้องเอาออกครับ โอเค อย่างนี้นะครับ กดที่ตาครับ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แคปรูปครับ เพราะว่าอันนี้มันจะไม่มีแบบบันทึกรูปนะ แล้วก็ออกมาใช้โปรแกรม อี อาร์ เอส อันนี้นะ เอาตัดภาพพื้นหลังออกนะครับ โอเค เอิ่ม อยู่ไหน นี่ อยู่นี่ครับ โอเค เราก็ต้องเอา นี่ครับ กดอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ไป ตัดส่วนเหลือๆออกนะ เพราะมันจะดูเกะกะนะครับ ไม่ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ก็เราจะเป็นส่วน ส่วนใหญ่ก่อนนะครับ ส่วนที่มันเล็กๆเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็จะซูมเข้าไปนะครับ ที่ร่องปืน โอเค นี่นะ ใช้แบบนี้ครับ ปรับให้เป็นเล็กๆนิดหน่อยนะ โอเค ถ้าแก้ ถ้าบันไดอะไรก็ต้องแก้ไขนะครับ อืม โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องเบามือสักหน่อยนะครับ นี่ครับ นะฮะ อย่างนี้เราก็ต้องใช้มันแบบนี้นะครับ อืม ปึ๊บ แล้วก็เอานี้นะฮะ เกลี่ยนิดนึงนะครับ เกลี่ยๆนะฮะ โอเค นี่ก็กอกลับครับ ปึ๊บ เกลี่ยนิดนึงฮะ เกลี่ยโอเค โอเค กดไปที่ติ๊กถูกนะ นี่ครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เป็นอันที่สองนะ เพราะว่าลายสีเขียวจะเห็นได้ว่าออกหมดเลย แต่มันก็ยังมีติดค้างๆอยู่นะ ก็ช่างมันนะครับ เราก็ไปที่แอปนี้ครับ แอป ต่อไปคือแอปวาดรูปนะเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ โอเค เราก็กดเข้าไปที่แอปครับ โทรโทรหาเพื่อนก่อน โอเค แล้วก็พื้นหลังนะ พื้นหลังเราจะ เป็นแบบนี้นะครับ นี้ก็เป็นของ part ที่แล้วนะครับ ไม่สนใจ แล้วก็ทำแบบนี้ครับ อืม ถ้าใครมีพื้นหลังนะ ให้เอาเป็นภาพวงกลมนะ ไม่ใช่ครับ เอาให้เป็นภาพวงกลมก็ได้นะ ไม่ใช่ นี่ครับ จะทำเป็น ภาพวงกลมแล้วแบบนี้ก็ได้นะ ไปทำเป็นภาพวงกลมก็ได้นะ แบบเนี้ย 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 แบบนี้ก็ได้นะ แต่ผมมีภาพพื้นหลังนะ สวยๆนะครับ ผมก็จะเอาเป็นแบบนี้ ตอนไหนวะ แป๊บๆ ผมก็จะเอาเป็นแบบ โหลพวก เป็นแบบที่ผมว่าไปโหลดมานะ ก็ผมเป็นสีฟ้า แต่ว่า ใช้สีฟ้านะครับ อย่างนี้ ก็ใส่ไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่รูปที่เราตัดต่อมาเมื่อกี้นะ ใส่เข้าไป โอเค มันต้อง ขยายภาพไปเล็กนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ เยี่ยมไปเลย แล้วเราก็ ไปเอา เอาอะไร รอนะ รอมันโหลด เป็น เหมือนชื่อ ป้ายชื่อนะ แล้วก็ค่อยไปเอาป้ายชื่อมานะ ว่าทำไมมันโหลดช้าจัง ก็ ทำไปเรื่อยๆนะ รอรอไป รอนะ นี่ก็เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะ มันก็จะมีให้อยู่แล้วนะ อันนี้ผมชอบใจแอปนี้ที่สุดก็คืออาเบะฮะ อาเบะมันสุดยอดจริงๆนะ ก็ นี่ครับ ป้ายชื่อแบบนี้นะครับ แต่ผมชอบแบบนี้นะครับ หรือใครจะชอบแบบสีแดงก็ ใช้แบบสีแดงก็ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ครับผมชอบแบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนสีครับ อย่างแรกเลยคือเปลี่ยนสีก่อน โอเค เปลี่ยนสี เป็นสีฟ้า มันยังเข้มไม่พอนะ เป็นสีฟ้าออกนี้ก็แล้วกัน มันก็เข้มไป ประมาณนี้นะครับ มันก็ ดูจะเข้มไปนะ ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าอย่างนั้นแหละครับ โอเค แล้วก็กดตกลงนะ แล้วก็ไปที่ นี่ครับ ตัดกรอบเส้นเพื่อความสวยงาม โอเค เป็นสีขาวนะครับ เอ้ย ไม่ดีกว่า เป็นสีดำดีกว่า ที่มัน สุดยอดจริงๆนะ สีดำ แล้วก็ เขียนชื่อครับ ไปที่ตัวอักษร เป็นชื่อช่องคุณนะครับ อย่างนี้ ประมาณนี้มั้งนะ โอ้ย เดี๋ยวผมมานะครับ โอเค ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้เครื่อง เป็นไรไม่รู้นะ กดไม่ค่อยติด ติดดับ โอเค แล้วเขียนชื่อช่องไปนะครับ อย่างนี้ แล้วเติมจุดของผมนะ แล้วก็ ขยายใหญ่ขึ้น ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ก็น่าจะได้มั้ง ก็อย่าเอาใหญ่มากนะ ผมแนะนำ อย่าเอาใหญ่มาก เพราะว่ามัน จะดูเกะกะตานะครับ โอเค แล้วเราก็ไปที่ฟอนต์ครับ บางคนก็อาจจะโหลดฟอนต์มา แต่บางคนก็แบบ ใช้ฟอนต์ในนี้นะครับ มันก็แล้วแต่ มันก็แล้วแต่นะ แล้วแต่บางคนนะครับ แต่ผมมานะแป๊บหนึ่งครับ โอเค โอเค เรามาทำกันต่อนะ ก็ทำตามอันนี้ แล้วก็ใส่สีลงไป สีดำแล้วกันนะครับ ก็ใส่ลงไปก็จะ ดูสวยขึ้น มั้ง ลายเส้นเป็นสีขาว แล้วก็เพิ่มความสว่างนิดนึงนะ เพิ่มความสวยแล้วก็ใส่มุมสามมิติไป ดูสวยขึ้นนะฮะ โอเค สวยขึ้นทันตาเห็น แล้วก็รูปนะ ผมก็จะใส่เป็น สีดำๆอย่างนี้นะ แล้วก็เพิ่ม ความสว่างเป็นสีดำๆนะ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ อันนี้นะเราก็กด นี่ครับ กดเซฟนะครับ เนี่ยโฆษณาอย่าไปสน เชื่อผม กดเซฟไปใช่ไหมครับ เราก็ไปแกลเลอรี่ของเรานะครับ แกลเลอรี่นะครับ นี่ครับแกลเลอรี่ โอเคเราก็จะได้รูปมาแล้วนะครับ แบบนี้ โอเคสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ ว่าโอเคนะ เราก็ ทำไม่ง่ายแค่นี้เองนะ เราก็ ขอจากตัวลาเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า